ไซเฟอร์ เอ้ย บอยมึงได้จับแต่เพียงสลับมันก็ไม่เอาดิ ให้มันก็กลับแต่ว่าไม่จับมึงก็ไม่เอาดิ ให้น้องๆมาฟังกันนิด ให้มันบอกได้ก็ฟังกันสปิน ให้มันได้บอกให้พูดก็จำมันกูจะหลอนไม่ต้องบอกเพียงกันสะบดไม่ต้องบอกให้มันก็บอกว่าซับ ดีมันดีใจเอายังไงดีบอกว่าดีจริงแต่ไม่บอกให้มึงได้บลิงบลิง แต่ว่า ให้มันก็ได้ใช่แหละมันก็ไม่ง่ายนะกูไม่เคยสนใจแรปให้มันได้ฟังนะมันก็คงจะดี ให้ก็บอกนะมันก็วันนะบีสกิลยังชัดแต่มันก็วันอาซินให้มันบอกถึงจะไม่บอกให้มึงเล่น แต่กูก็ตบให้กระเด็นแต่ไม่ได้บอกแต่ไม่ได้กดให้มึงเช็ดให้มึงได้บอกว่าเช็ดเคแล้วไม่ต้องมาบอกกูสกิลมึงยังไม่ดอกครูให้มันได้บอกดูแต่ก็บอกด้วยกูว่าแต่มันก็ไม่ได้หลอกค่ะ แรปมึงกูมันแรปแล้วไม่ต้องออกเพราะกูมันแรปให้มันบอกว่าพูดก็เจ้ามึงอย่ามาบอกกูแรปไม่ออกสกิลยังดีแต่ก็คงไม่เอาอะ แรปมันยังโฟล์ชิดจะก็ไม่ต้องคิดให้มันไม่ต้องดีดเอาอย่างง่ายกันไหมต้องบอกได้พูดกระจอกมึงโคตรจะแรปแต่ไม่มีบอกให้มันฟังสักนิดก่อนที่จะหลอกและคำสุดท้ายไอ้กระจอก เอ้ย